กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะ VI สายดำค่ะแน่นอนค่ะนะคะเรายังคงอยู่กับคุณวิบูลย์นะคะที่เป็นผู้คร่ำวอดแวดวงของอุตสาหกรรมพลังงานนะคะเมื่อสักครู่เล่ามันมากเลย
ครับ อืม ใช่ครับ
เรื่องของการลงทุนสิบ
อืม
ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นจากก็ สิบหก ครึ่งเนาะสิบ
อา
ปีก่อน ลงทุนหุ้นพลังงานตัวหนึ่ง Market Cap ตอนนั้น
ใช่เหรอ ครับ
เจ็ดหมื่น ล้านแต่ว่าตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น
ครับ
เจ็ดแสนล้านแล้ว
อื้อฮือ
ตอนนั้นเรื่องราวเป็นยังไงต่อคะพี่วิบูลย์
ก็คือตอนนั้นที่ลงทุนเนี่ยราคาน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญ
ค่ะ
ครับ
นะฮะบนสมมุติฐานที่ผมใช้ในการลงทุนเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องราคาน้ำมันเลย
อืม ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็คิดว่าราคาน้ำมัน ยี่สิบ เหรียญไปอีก ยี่สิบ ปีจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็แต่มาดูว่าไอ้โครงการต่างๆของบริษัทนั้นน่ะ
อือฮึ ครับ
นะในในอีกอนาคตในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะมีอะไรเข้ามาบ้าง
ค่ะ
แล้วรายได้ของเขาจะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กำไรแล้วก็ต้นทุนกำไรเนี่ยก็น่าจะเท่าเดิมนะตัวกำไรเนี่ย
อืม
ที่ margin สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะเป็นเท่าไหร่นะก็คำนวณออกมาได้ว่าอีก
ครับ
สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย บริษัทเนี่ย มูลค่า เจ็ดแสนล้าน
อืม
แน่นอนเลย
อืม
อืม
นะก็ซื้อไป
อืมนี่คำนวณคำนวณ
แล้วก็ถือไว้
สิบ ปีเลยใช่ไหมครับ?
สิบ ปี
มอง
ก็ยี่สิบ
นี่คือ
ยาวไป
ปีฮะ
VI
VI ตัวจริง
พันธุ์แท้ต้องมองระยะยาวขนาดนี้
อ่า แล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นราคาหุ้นก็อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบบาท
อืม
ครับ
ที่พาสิบบาท
ค่ะ
อืม
นะฮะถ้าตอนนี้พาห้าเนี่ยมันก็ประมาณยี่สิบบาท
ครับ
ค่ะ
ก็ถือไปนะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็ไปซื้อเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
พอหนึ่งร้อยหกสิบก็ขาย
อืม
<laughs> พอขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดสิบบอกแพง
อา
นะแต่มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็ไม่ไม่หยุด
ครับครับผม อื้อฮื
นะครับ
อืม
แต่
อ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็อยู่เฉยๆ
ครับ ครับ
อืม
นะเพราะเพราะเรามองอนาคตไงฮะมันก็มีข่าวมาบ้าง
ครับ อืม
ข่าวดีไม่ดีมีประกาศไอ้ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์หม่อมอุ๋ยนะประกาศ
ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะล่วงลงมาสามสิบล่วงนะฮะล่วงลงมานะมันก็มีคนก็ถามผมว่าผมขายหรือเปล่าผมบอกผมไม่ได้ขาย
ครับ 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 อืม
อืม
นะสุดท้ายมันก็กลับขึ้นมานะ
อื้อฮือ
ปัจจุบันเนี่ยก็เนื่องจากไอ้ราคาน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
จาก ยี่สิบ เหรียญเนี่ยก็ขึ้นไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบนะเก้าสิบนะก็ขึ้นไปพีคที่หนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก่อนที่จะเกิดวิกฤตไอ้ซับพลาย
ครับ ครับ
นะที่หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ
อือฮึ
ตอนนั้นราคาหุ้นเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเทียบที่พาห้าตอนนั้นแตกพาเป็นพาห้าแล้วก็ขึ้นไป
ครับ ครับ
อืม
สองร้อยยี่สิบ
ค่ะ
โอ้โฮ
จากต้นทุนผมยี่สิบ นะก็ขึ้นไปก็ขึ้นไปสิบ
จากยี่สิบขึ้นเป็นสองร้อยยี่สิบ
ขึ้นไปสองร้อยยี่สิบ
สิบเอ็ด เท่า
สิบมันสิบกว่าเท่า
ภายใน สิบ ปีใช่ไหมพี่
ไม่ถึงตอนนั้นเนี่ย
อ๋อไม่ถึงใช่ไหมครับ?
สี่ห้าซับพรามซับพรามก็ประมาณปีห้าห้าหนึ่ง
อา ครับ
ค่ะ
นะก็หกปี
อืม หก ปี
นะฮะก็หกปี
ครับ ครับ
นะหกปีก็ขึ้นไปสิบเท่า
อืม อื้อฮือ
ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย
ครับนี่เขาเรียกมองเป็นธุรกิจจริง ๆครับ
อืม
ใช่ฮะ
แล้วอย่างสมมุติในอุตสาหกรรมเนี้ยครับพี่ ถ้าเกิดว่าจะให้พี่มองถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ อนาคตของอุตสาหกรรมเนี้ยครับ กับความเสี่ยงในอุตสาหกรรมเนี้ย พี่มองยังไงครับ?
คือคือความเสี่ยงของอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าถ้าเป็นน้ำมันถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยความเสี่ยงก็เอ่อก็จะน้อยหน่อย
ครับ ครับ
อืม
นะฮะราคาน้ำมันเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลง
อืม
นะแต่เขามองว่าไอ้ตัว <coughs> ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่าต้นทุนการผลิต
อืม
ครับ
ซึ่งต้นทุนการผลิตสมัยโบราณเนี่ยอย่างพวกซาอุหรือว่าพวกตะวันออกกลางเนี่ยมัน
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เหรียญ
อื
อืม
มาขายร้อยเหรียญมันก็กำไรมหาศาล
อา
ค่ะ
นะอย่างกลางๆหน่อยอย่างพวกที่ยุค ยี่สิบสามสิบ ปี
ครับ
เนี่ยก็จะประมาณสิบห้าเหรียญ
อืม
ถึงยี่สิบเหรียญ
ครับ
แต่หลังจากนี้ที่ไปขุดเนี่ยต้นทุนมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ
อื้อ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเหรียญ
ฮือ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นราคาน้ำมันจะต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยในในระยะยาวเนี่ยก็จะไม่เยอะ
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าต่ำกว่า
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยพวกพวกที่เพิ่งลงทุนไปเนี่ยก็จะหยุดผลิต
ใช่เพราะเขาไม่ได้อะไร
พอหยุดผลิต supply ก็จะหาย
อืม
อืม
เพราะมันขาดทุน
ครับ
เขาก็จะต้องหยุดผลิต
อืม ครับอืม
นะเพราะนั้นราคาน้ำมันเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่น่าต่ำกว่านั้นนะฮะ
อืม
ราคาแก๊สเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นราคาที่ตกลงกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
ครับ
นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือตัวถ่านหิน
อา
อืม
ถ้าสังเกตดูเนี่ย
ถ่านหิน ครับ
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ตลาดขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไปดูหุ้นถ่านหินทุกตัวเนี่ยลงมาเกือบครึ่งหนึ่ง
อื
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
มสวนทางกับตลาด
เคยสังเกตไหม
ครับ
ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาถ่านหินตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้มันลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกหุ้นถ่านหินราคาก็ลงตามราคาถ่านหิน
อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ผลิตถ่านหินในอเมริกาเนี่ยปรากฏว่าขายไม่ออก
อืม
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 ก็ต้องดั้มราคาออกมา
ค่ะ
ครับ
นะเพราะเขาผลิตมาก
อืม
นะราคาไอ้ถ่านหินที่ใช้ในอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับพวกโรงไฟฟ้า
ค่ะ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโรงไฟฟ้าในอเมริกาเนี่ยใช้ถ่านหิน
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้มันเกิดพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยสวิตช์ไปใช้ก็เรียก shale gas
อื
อืม
นะฮะ shale gas เนี่ยก็คือ
ม
shale ไอ้แก๊สที่อยู่ใต้ดิน
อืม
ครับ
อยู่ระหว่างชั้นหินดินดาน
ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งขุดลงไปแล้วก็แล้วก็นำขึ้นมาอยู่บนบนบก
ค่ะ
อืม
นะอยู่โดยเฉพาะตามเทือกเขา
ครับ
นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีการผลิต shale gas เนี่ยถูกมาก
อืม
อืม
นะฮะทำให้ราคาแก๊สเนี่ยในอเมริกาเนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ยประมาณ ห้า เหรียญ
ค่ะ
ครับ
ต่อลูกบาศก์ บี ที ยู
อืม
ล้านล้าน บี ที ยู นะฮะกลายเป็นตอนนี้อยู่ที่ สาม เหรียญ
อืม
อืม
อนาคตคาดว่าจะลงไป สอง เหรียญ
โอ้โฮ
อืม
ครับ
<laughs> ทำให้พวกไอ้โรงไฟฟ้าเนี่ยสวิตช์จากถ่านหินมาใช้แก๊ส
ครับ อื
ค่ะ
นะฮะทำให้ราคาถ่านหินเนี่ยลดลง
ม อ๋อ
ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีฮะที่ที่จะ
ครับ สินค้าจะมาแทนที่
ทำให้ทดแทน
ครับอืม
ทำให้ถ่านหินเนี่ยถ้าสังเกตดูนะต้นปียังเชียร์กันอยู่เลยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขึ้นไปเจ็ดร้อยแปดร้อย
ตอนนี้ อาครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ลงมาครึ่งหนึ่ง
อืม นี่ก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
ใช่
ต้องบอกว่าวันนี้ครบรสสนุกสนานทีเดียวนะคะสำหรับการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะต้องบอกว่าได้ความรู้มากมายทีเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวิบูลย์นะคะ
อืม อืม ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามรายการ VI สายดำได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็นนะคะ เปิดช่องมาเลยค่ะ กรุงเทพธุรกิจทีวีนะคะ เปิดรอเอาไว้เลยนะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆจ๋ากับคุณอ๋องจะพาไปพูดคุยกับการลงทุนแบบเน้นคุณค่าค่ะ วันนี้จ๋าคุณอ๋องแล้วก็คุณวิบูลย์นะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การสังเกตความเสี่ยงของอุตสาหกรรมพลังงานไม่ยากเลยครับ ให้ดูที่ราคาพลังงานไม่ควรต่ำกว่าต้นทุนการผลิตนะครับ